ราศีสิงห์นะ งานเด่น คือเรื่องของการขยายธุรกิจเรื่องของการก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานมี ทีนี้เนี่ยมันอาจจะต้อง ทำอะไรแบบเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม พยายามที่จะใช้วิธีการใหม่ แล้วก็วางรากฐานเน้นวางรากฐานเอาไว้ จริงอยู่ทำงานแล้วอยากได้เงินเลย แต่ว่าในบางครั้งเลยเนี่ยเราเนี่ยจะต้องให้ใจคน เราจะต้องได้ใจคน เราจะต้องมีการรักษาฐานลูกค้าหรือว่า รักษาเครดิตของตัวเองในสายตาของลูกค้าผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไว้ก่อน แล้วจะรุ่งในระยะยาว สิ่งที่ต้องระวังก็คือทิฏฐิมานะของเราอะความที่เรารู้สึกว่ามันถูกมันถูกเนี่ย มันจะทำให้เราจะต้องเหนื่อยดังนั้นเนี่ยลดราวาศอกลงนะ แล้วก็ตั้งอกตั้งใจทำงานมากขึ้น เสริมดวง เสริมโชค เสริมลาภสะเดาะเคราะห์ต่อชะตารับโชคให้มีมหาโชค ส่งชื่อสกุลจุดเทียนได้เลย